ไม่ใช่เราพักรีสอร์ทนี้บอกคะ
ฮะ
เราเคยพักรีสอร์ทตรงนี้นี่คะ
นี่แหละรีสอร์ทเราพัก
อ๋อยังว่าอยู่ทำไมคุณคุณบึงโขงหลงจัง
พักนี่แหละเนี่ยรีสอร์ทเราพัก
เสือได้มาไหมตอนนั้น
มา
นี่แหละรีสอร์ทตรงนี้
เออ
เรามาพักอยู่นะ
โทรมเยอะเลยเนาะ
อืมเออใช่จำได้แม่นกแม่นก แม่นกเลี้ยงข้าว
มันดูโทรมโทรม
พอเรามาพักนี่แล้วก็ไปเล่น
ค่ะ
น้ำมันนั่นแหละ ตรงร่องน้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฝายทะลอน้ำเนี่ยเราผ่านวินาทีดังปุ้ง
<laughs>
เราผ่านรถตู้เราก็เถอะดังกว้าง
เออ ตอนนี้นะคะลุงช่างก็พาเรามาที่ตำหนักเจ้าปู่อือลือนาคราช นะอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะคะตอนนี้ หลังจากที่เรา ขึ้นมาจากเล่นน้ำนะคะ ต้นอ้อผมหยองเลย เล่นน้ำสนุกเลยลูก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพานบายสีธูปตามกำลังศรัทธานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอพรปู่อือลือนะคะ ค่ะเพราะเราจะขอรางวัล ค่ะ อืม เดี๋ยวเราเอา
หรือจะฟานนี้ก็ได้
สีฟ้า เออนี่ไง
เออ
เราเห็นแล้ววันเกิดของเรา สีฟ้านะคะทุกคน นี่ค่ะเราก็เอา เอ่อ องค์ สีฟ้าสีฟ้า
เอาใบสีไปวาง ก็เข้าไปไหว้ ไหว้เสร็จก็ไปวางก่อน แล้วค่อยมาไหว้
ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าตำหนักใหญ่เจ้าปู่อือลือนะคะ ก็
อันนี้ตำหนักปู่อือลือเหลือตำหนัก
กรุณาถอดรองเท้านะคะ จะมีป้ายนะคะ อู้ สวยงามมากๆเลยนะคะ
เข้าตำหนัก
ตำหนักนะคะ
นี่แหละ อันนี้น่าจะเป็นปู่อือลือที่อัญเชิญขึ้นมาครั้งแรก ที่เราไหว้เมื่อกี้ ทีเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นตำหนักใหม่ที่สร้างขึ้น
อันนี้เป็นตำหนักใหม่ที่สร้าง อู้ สวยมากๆเลยนะคะ
ก็ได้จากการมาศรัทธานี่แหละ ศรัทธาที่เขามาบูชากราบไหว้ก็สร้างตรงนี้ขึ้น
ค่ะ สร้างได้สวยมากเลยเนาะ เออ สร้างได้สวยจริงๆนะ เอฟ ซีดูสิคะ
เสือ เนี่ยที่หน้าลานของเราจะเห็นอย่างนี้แหละ
ว้าว
มันจะเห็น
ใช่ค่ะ โอ้โห แผ่นหนึ่งนี่ก็รายการ
ไม่
มันจะไม่ร้อนเห็นไหม
ไม่แพงหรอกแผ่นละไม่ถึงหมื่นหรอก
ค่ะ
เวลาเราเดินเหยียบเนี่ยมันไม่ร้อน
อ๋อ
มันไม่เหมือนพื้นซีเมนต์
แผ่นละหมื่นถึงไหม
ไม่ถึงแผ่นละหมื่นไม่ถึง
ไม่ถึงแผ่นละหมื่นนับประมาณเพราะว่ามันเป็นหินที่หินหินอ่อนสังเกตปู่เลยจะเป็นองค์ดำนะ
อ่า
อืม ปู่ลือจะเป็นองค์สีด
อืม ปู่ลือจะเป็นองค์สีดำ สีดำเหมือนเหลือง เหลืองตัดดำ ทอง อ่ะ โอ้ โอ้ ดูน้ำ โอ้โห สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูนะ อ่ะ
เออเอาหน่อย
อืม
ไปวางไว้
โทร <laughs> สวยงามมากเลยนะคะ น้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์รอบตำหนักปู่อือลือเป็นสีฟ้า
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ รอบตำหนักเนาะ เออ มาด้วย
แล้วแต่
เออ
ก็ ไปกับ
มาไหว้
อย่าเหยียบนะลูกข้ามเออแต่น้องไม่เป็นไรหรอกน้องเด็กน้อง
มาไหว้ปู่แล้วมาไหว้
อืม
ยังไม่รู้
เป็นด้านหน้าของที่เราได้มา ไหว้ปู่แล้วไหว้ปู่
อ่ะ แอดมินน้อยกราบลูก
ความรักความศรัทธา
ไหว้ปู่
มาที่นี่
กราบหนึ่งครั้ง
สามารถทำได้หมดแล้วก็
อืม
พญานาคก็จะอยู่ที่แบบนาคราช ข้างบนนะพระธาตุพนม ก็อยากทำแบบนี้ทำแบบนี้ มันเป็นอยากให้ทำนั้น
นี่ค่ะโอ้ สถานที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
แต่ตอนนี้มันร้อน
นี่ค่ะมีสระน้ำนะคะศักดิ์สิทธิ์รอบ
มีแต่ความร้อนมามาเยือน
นะ ปู่อือลือนะคะ
ทรงเครื่อง ปางหรือแต่ปางมันเหมือนกันเนี่ย มีหลายปางแน่น่ะ ห้ามญาติห้ามอะไร โก้
รองเท้าน้องอยู่ไหน
เนี่ย ที่ลุงบอจะปูอ่ะ มันจะเย็นมากเวลาอยู่ ลานนี้ลำนะลานลำ
แต่ไม่ไม่ไม่ร้อนนะ
มันไม่ร้อนค่ะเนาะ
ไม่ร้อน
เออ แผ่นแบบนี้นะ ไม่ร้อนนะคะ ลุงก็มีความตั้งใจว่าจะปูแผ่นแบบนี้นะคะ ที่ลานรำนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็คือไม่ร้อนนะคะ
สองมิล หกมิลนะเนี่ยประมาณนี้ มันเป็นหินหินอ่อนที่เขาทำเป็นแผ่นนี้มา ปูที่เอ่อ แผ่นนี้ใช่ไหมไอ
เป็นพันหลายพันเลย
เริ่มพันถึงอยู่แล้วแผ่นที่ลุงปูที่แค่ไอ เคาน์เตอร์กาแฟก็แผ่นละพันแล้วนะ
อืม
อันอันนี้อันนี้อันนี้มันเหมือนเปรียบเปรียบเสมือนประมาณสี่แผ่นห้าแผ่นน่าจะแผ่นห้าพันหกพันขึ้น
อืม แผ่นหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะคะ
แผ่นห้องเดียวเลยได้ห้องหนึ่งเลย
ที่บูชานะไง
ก่อนในปวด
ลานปู่นะ
ปวดอย่างนี้ตีจังหวะนี้
ที่หน้าใบสีใช่
แผ่นใหญ่มาก
ส่วนมากจะตี
เราปูอย่างนี้เลยใช่ไหม
ช่วงเข้าพรรษา
เราปูอย่างนี้เลยเนาะ
ได้ห้องหนึ่งเลย
ค่ะ
แต่ที่นี่เขาตีทุกวัน
เออ
สะดวกเลย
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาตีทุกวันหรือเปล่า
แต่ส่วนใหญ่เขาเขาไม่เอามา ปูบ้านหรอกแผ่นใหญ่
อ๋อแผ่นใหญ่ไม่ปูบ้าน
ก็จะปูแบบลานมาธาตุลานอะไรพวกนี้นะ
อ๋อค่ะไม่นิยมปูบ้านเนาะ
แต่เหมือนทำความสะอาดง่ายนะคะลุงแบบนี้
ใช่นี่นี่นี่ความหนาไม่มากไหมนี่นี่ไหม
อ๋อใส่เสริมเหล็กด้วย
ไม่ไม่ความหนาไอ้คิ้วมัน นี่ความหนามันไม่หนา
ค่ะ
อืม
แต่ตรง แผ่นหินอ่อนที่หน้าพระธาตุมันแผ่นใหญ่หนา ต้นที่พี่เหน่งปลูกอยู่หน้าบ้านอ่ะนะ ที่เราจะขุดออกที่ขวางถนนนะ
ค่ะ
พวงใหญ่พวงเล็ก
อันนี้ยังไม่นอนเหรอคะ ไม่นอนเหรอลูก ยัง อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตามรับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ